ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ บางคนใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน บางคนใช้คอมพิวเตอร์เพื่อทำการบ้าน หรือเพื่อความบันเทิงต่างๆ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่า คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ มีองค์ประกอบหรือหลักการทำงานอย่างไร เรามาหาคำตอบในวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งในรายวิชา วิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบ และหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายหน้าที่และหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียน กด pause ไว้ แล้วกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นักเรียนลองยกตัวอย่างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่รู้จักกันมาสิคะ ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยนั้นก็จะมีจอภาพ เมาส์ แป้นพิมพ์ ลำโพง อุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะเรียกว่าฮาร์ดแวร์ค่ะ ถ้าเป็นพวกโปรแกรมเช่น Word PowerPoint Photoshop ที่ใช้กันล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการและโปรแกรมต่างๆ จะเรียกว่าซอฟต์แวร์ค่ะ
ระบบคอมพิวเตอร์จะประกอบไปด้วยสองส่วนคือ ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ กับส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ คือ ชุดโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เพื่อให้การดำเนินการต่างๆได้ ฮาร์ดแวร์ มีส่วนประกอบอยู่สามส่วนประกอบหลักก็คือ หนึ่ง หน่วยประมวลผลกลาง สอง หน่วยความจำและจัดเก็บข้อมูล สาม หน่วยรับเข้าและส่งข้อมูลออก หน่วยประมวลผลกลาง หน้าที่ของหน่วยนี้จะทำการคำนวณเปรียบเทียบและคอยประสานงาน ปรับหน่วยงานรับเข้าและส่งออก เพื่อให้ทำงานตามคำสั่ง หน่วยจัดเก็บข้อมูล ทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลหรือโปรแกรม หน่วยสุดท้าย หน่วยที่สาม หน่วยรับเข้าและส่งออก หน่วยนี้นะคะ จะทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้ และส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลกลาง หลังจากที่ประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะส่งข้อมูลออกผ่านทางหน่วย ส่งออกให้ผู้ใช้ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์ คือชุดคำสั่งทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เพื่อให้ดำเนินงานตามที่เราต้องการได้ โดยซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ ซอฟต์แวร์ระบบจะมีอยู่สองส่วนคือ ระบบปฏิบัติการ เป็นชุดโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการควบคุมจัดการ และอำนวยความสะดวกให้กับโปรแกรมประยุกต์ จัดสรรทรัพยากรต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพ เช่น Windows Lenovo ในโทรศัพท์มือถือ Android และ iOS ค่ะ และโปรแกรมอรรถประโยชน์ เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่สนับสนุนการทำงาน ให้ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ทำงานราบรื่นมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมสำรองไฟล์ และโปรแกรมบีบอัดไฟล์ค่ะ ต่อไปเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ มีหน้าที่ทำงานต่างๆเฉพาะด้านตามที่ผู้ใช้ต้องการ โปรแกรมทางด้านกราฟิก หรือว่าโปรแกรมประมวลผลคำ เช่น พวกโปรแกรม Microsoft ต่างๆ ค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์จะเริ่มต้นด้วย หน่วยรับข้อมูล ในส่วนนี้คอมพิวเตอร์ก็จะสามารถรับข้อมูลต่างๆจากผู้ใช้เข้าสู่ตัวคอมพิวเตอร์เองได้ โดยผ่านคีย์บอร์ด เมาส์ เครื่องอ่านบาร์โค้ด กล้องเว็บแคม เครื่องสแกนลายนิ้วมือ เป็นต้น หลังจากที่คอมพิวเตอร์รับข้อมูลเข้ามาแล้ว ข้อมูลก็จะเข้ามาทำการประมวลผล โดยจะเข้ามาสู่หน่วยของการทำงานที่ชื่อว่า หน่วยประมวลผลข้อมูลนั่นเอง ซึ่งหน่วยประมวลผลข้อมูลนั้นจะแบ่งออกเป็นสองหน่วยคือ หน่วยประมวลผลกลาง และหน่วยประมวลผลช่วยนั่นเองค่ะ หน่วยประมวลผลกลาง เป็นหน่วยประมวลผลที่มีความสำคัญมาก คอมพิวเตอร์ไม่สามารถขาดได้ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ก็คือ ซี พี ยู ส่วนหน่วยประมวลผลช่วย หน่วยนี้คอมพิวเตอร์มีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าต้องการให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลได้ดี มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ก็สามารถที่จะนำมาติดตั้งได้ เช่น การ์ดจอ หลังจากที่คอมพิวเตอร์ได้ประมวลผลข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งมาเพื่อที่จะแสดงผลออกทางส่วนต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้ได้เห็นหรือสัมผัสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นจอภาพ ลำโพง ปรินเตอร์ โปรเจคเตอร์ และขณะเดียวกันนั้น ข้อมูลก็จะถูกจัดส่งมาที่หน่วยจัดเก็บข้อมูล เพื่อดำเนินจัดเก็บต่อไป ซึ่งหน่วยจัดเก็บนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ หน่วยจัดเก็บข้อมูลหลัก และหน่วยจัดเก็บข้อมูลสำรองค่ะ หน่วยจัดเก็บข้อมูลหลักคือ หน่วยจัดเก็บข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถขาดได้ ตัวอย่างเช่น แรม และรอมค่ะ หน่วยจัดเก็บข้อมูลสำรอง เป็นหน่วยจัดเก็บที่สามารถขาดได้บางอย่าง เช่น แฟลชไดรฟ์และ เอส ดี card ทั้งสองอย่างไม่จำเป็นต้องติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ
เอาละค่ะ เราก็ได้เรียนรู้องค์ประกอบและหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะคะ ถ้ามีนักเรียนคนไหนสนใจเพิ่มเติม ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบหลังเรียนที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ